สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยง่ายเลยเนาะสำหรับคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะเอาความจริงใจในการที่จะเอาชนะใจใครบางคนนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยมากๆเลย คุณชอบคุณปลื้มเขา คุณอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับเขา แต่ประเด็นคืออีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เขาอะตั้งดาบใส่คุณเลย ดูสิเขาได้เป็นไพ่ King of Swords นะคะ คนคนนี้เนี่ยสร้างกำแพงเอาไว้นะคะ ไม่ยอมให้คุณเนี่ยเข้าไปใกล้เขาได้แบบง่ายๆนะคะ หลายครั้งอะค่ะที่คุณส่งข้อความไปแล้วเขาอ่านแต่ก็ไม่ตอบ หรือถ้าตอบอะคำตอบของเขามันจะห้วนมากๆจนทำให้คุณเสียกำลังใจนะคะ แต่คุณน่ะด้วยความที่คุณชอบเขามากๆอะค่ะ คุณไม่เคยคิดอยากที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณพยายามต่อไปนะคะ แล้วเรามองว่าคนคนนี้เหมือนเขาเห็นความจริงใจ เห็นความพยายามของคุณนะคะ เขารู้สึกใจอ่อนกับคุณมากเลยนะในช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับเขา ในทางกลับกันคือคุณก็พยายามมากๆเลยในการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเขาอะค่ะ คนคนนี้เขาเลยรู้สึกว่าอยากที่จะให้โอกาสคุณนะคะ ในการเข้ามาทำความรู้จักกับเขาให้มากกว่านี้ แต่เขาเองก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาในการที่จะลดดาบของเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาพยายามที่จะ ทดสอบคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยจะยังใช้ความพยายามต่อไปไหม ถ้าสมมุติว่าเขายังทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยต่อไปนะคะ เขาจะพยายามดูว่าคุณ ให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหน คุณพยายามมากแค่ไหนในการที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ ถ้าสมมติคุณแสดงให้เขาเห็นน่ะว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ในการที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตจริงๆ คนคนนี้บอกเลยนะคะว่าเขาอ่ะจะเปลี่ยน ท่าทีที่มีต่อคุณแบบชัดเจนมากๆ จากตอนแรกใช่ไหมคะ ที่เขาอ่ะตั้งดาบใส่คุณใช่ไหม เขาจะเปลี่ยนมาเป็นคนที่แบบใจดีมากๆ เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคุณ เป็นคนที่แบบ Caring มากๆอะค่ะ คือจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะแล้วเรามองว่าคุณน่ะจะยิ่งหลงรักเขามากขึ้นนะ ถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนไปไปเป็นแบบ King of Cups อะอืม คุณต้องใช้ความพยายามนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เพราะว่าคนคนนี้เขากำลังเปิดใจให้กับคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณยังสามารถสู้อย่างเงี้ยต่อไปได้ เราบอกได้เลยอะว่าความพยายามของคุณอะมันจะไม่สูญเปล่า คนคนนี้เขาจะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้ เขาจะ เขาจะเป็นคนที่จริงจังมั่นคงมากๆอะในเรื่องความรักนะคะ คนที่เราพูดถึงนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Awaken ตัวคนที่คุณไปแอบชอบเนี่ย เขาตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่จริงใจนะคะ ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะ ต้องบอกเลยอะว่าคนคนนี้คือเขามีอดีตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องความรักนะคะ มันเลยทำให้เขากลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาสร้างกำแพงไว้สูงมากๆ เพื่อปกป้องตัวเอง Release your ex นะคะ ในตอนนี้เนี่ย ตัวคนที่คุณไปแอบชอบเขาต้องพยายามฮีลใจของตัวเองก่อนเนาะ คือถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่อะค่ะ จะเป็นเวลาที่คุณนะได้เข้าไปครอบครองใจเขา Romantic feelings นะคะ แล้วก็ wedding นี่ไง บอกเลยนะคะว่าถ้าคนคนนี้เขาได้รักแล้วนะ คุณจะเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย เพราะเขาจะรักแบบที่ไม่ลืมหูลืมตาเลยอะ คนคนนี้เป็นคนคลั่งรักมากๆนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณ แล้วจะเป็นฝ่ายที่แบบดูแลเอาใจใส่คุณ แล้วก็เขาอะจะเป็นพวกที่แบบรักจริงหวังแต่ง เป็นพวกที่แบบมั่นคงมากๆอะในความรักนะคะ พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะมองคุณแค่คนเดียวอย่างเงี้ยไปเลยนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยเครียดหนักมากเลยอ่ะ คุณรู้สึกแบบทุกข์หนักมาก เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ ไม่ได้แสดงออกอะค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ในทางกลับกันนะคะ เขาคนนี้เนี่ยพยายามแสดงให้คุณเห็นนะว่าเขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคุณนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องให้ในความสัมพันธ์ตรงนี้มาโดยตลอด บางคนน่ะคือให้ในเรื่องของเวลา ให้ในเรื่องของเงินทอง ให้ในเรื่องของสิ่งของมีค่านะคะ คุณพยายามหนักมากในความสัมพันธ์ จนถึงขั้นที่ว่าบางคนนะ เกือบที่จะยอมแพ้ไปแล้วอะ อืม เพราะว่าคุณไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลยนะคะ แต่อยากจะบอกคุณนะคะว่าตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้นะเป็นคนที่ เขาต้องใช้เวลานานมากอะในการที่จะคัดกรองคนเข้าไปในชีวิตของเขานะคะ เขาจะทดสอบคนเยอะมากเลยอะกว่าที่จะได้เข้าไปเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณต้องใช้ความพยายามนะคะ ในการที่จะเอาชนะใจเขา แต่ถ้าสมมติว่าคุณเอาชนะใจเขาได้อะ คนคนนี้นะ คือจะเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบดูแลเอาใจใส่ จะเป็นคนที่ให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย อะไรที่คุณเคยให้กับเขาอะค่ะ คุณจะได้รับมากกว่านั้นเป็นสิบเท่า คือเขาจะแบบเป็นฝ่ายที่แบบคลั่งรักมากๆนะคะ ถ้าเขาได้รักแล้วอะ อืม จะเป็นแบบพวกไม่ลืมหูไม่ลืมตาไปเลยนะ ตอนเนี้ยเราอะอยากให้คุณนะคะ พยายามใส่ความสนใจ พยายามที่จะทำให้เขารู้อะค่ะว่าคุณน่ะมีเขาแค่คนเดียวนะ คุณคุยกับเขาแค่คนเดียว และคุณน่ะทุ่มเทความรู้สึกของคุณน่ะให้เขาแค่คนเดียว ให้เขารู้สึกได้อะค่ะว่าเขาคือคนสำคัญของคุณ ให้เขารู้สึกได้ว่าเขาเป็นที่หนึ่งสำหรับคุณ เขาค่อนข้างที่จะใจแข็งอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าสมมติว่าดูในมุมมองของการเป็นคนคุยกันแล้วอะค่ะ เขาก็มีแค่คุณแค่คนเดียวนะ เขาไม่ได้ไปเปิดออปชั่นคนอื่น ไม่ได้ให้คนอื่นแบบเข้ามาทำความรู้จักเขาเลยอะ อืม ตอนนี้เขามองมาที่คุณแค่คนเดียวดูสิคะ เป็นไพ่ King of Swords แล้วก็เป็น Queen of Swords ขึ้นมานะ อยากให้คุณใช้ความพยายามนะคะ แล้วคุณน่ะจะได้เจอกับความรักที่ดีจริงๆนะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Reframe ตัวคนคุยของคุณน่ะจัดเอาคุณเข้าไปอยู่ใน category คนสำคัญแล้วนะ อืม จากเมื่อก่อนน่ะเป็นแค่คนคนหนึ่งในชีวิตนะคะ ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นคนสำคัญของเขาแล้ว อยู่ในโลกของเขาแล้วนะคะ เขาจับตามองคุณอยู่ตลอดเลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่ให้คุณรับรู้นะคะว่าเขาอะกำลังให้ความสำคัญกับคุณ Forgiving and learning นะคะ ในตอนนี้เนี่ยตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาอะกำลังพยายามเรียนรู้ในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขาเป็นคนที่แข็งกระด้างมากๆเลยอะในเรื่องความรักอะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจคนเท่าไหร่นะในการที่จะมีความรักนะคะ เขาเคยโดนถูกหักหลังมา หรือว่าในอดีตเคยโดนถูกหลอกใช้อะค่ะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้ต้องใช้เวลานานมากๆกว่าที่เขาจะยอมเชื่อใจใครอีกครั้งหนึ่ง Chemistry แล้วก็ Flirt นะคะ สิ่งที่คุณทำไปอ่ะไม่สูญเปล่าเลยนะ ยิ่งคุณจีบเขานะคะ ยิ่งคุณแบบพยายามในการที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต คนคนนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกผูกพัน ยิ่งรู้สึกว่าคุณคือคนของเขานะ อืม เขาห่วงคุณมากเลยนะ คนคนนี้เนี่ยดูจากไพ่นะคะ ต่อให้เขาอ่ะจะแสดงท่าทีนะคะว่าคุณน่ะก็อาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งในชีวิตของเขา คุณอาจจะดูไม่สำคัญ แต่คนคนนี้นะคะ มองว่าคุณคือคนของเขา คนอื่นห้ามมาแตะ ลองดูนะ ถ้ามีคนมารังแกคุณน่ะ คนคนนี้คือคนที่จะปกป้องคุณเป็นคนแรกเลยนะคะ เขาอะรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะรังแกคุณได้แค่คนเดียว แต่คนอื่นน่ะห้ามมายุ่งกับคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเย็นชา สามารถที่จะแบบเหมือนตอบแบบที่ห้วนๆ หรือว่าอาจจะแบบทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งไล่ตามเขา แต่คนอื่นน่ะห้ามมาทำให้คุณรู้สึกแย่เด็ดขาด อันนี้คือ definition ของเขานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่กันสำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวคนรักของคุณเนี่ย เขาไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึก หรือว่าบางทีอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้แสดงออกว่าเขารักคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจอยู่บ่อยมากๆเลยแต่ว่าเรามองว่าคุณสองคนอ่ะอาจจะมีโอกาสในการนั่งคุยกันในการปรับความเข้าใจกันในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วคนรักของคุณน่ะเหมือนเขาได้รับ wake up call นะ คือมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาตื่นรู้อะค่ะ เขา ไม่เคยคิดมาก่อนเลยอะว่าคุณจะรู้สึกน้อยใจเขากับการกระทำของเขานะคะ เขารู้สึกไม่สบายใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับความจริงที่เขาเพิ่งได้รับรู้ แล้วเขาอะไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่บางคนในชีวิตของเขานะคะ เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอะค่ะที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้ในชีวิต แล้วผู้ใหญ่คนนี้ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆนะคะ ทำให้คนรักของคุณน่ะเขาคิดได้ว่าเขาต้องให้ความสำคัญกับคุณมากกว่านี้ ต้องแสดงออกถึงความรู้สึกมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คุณจะสามารถสังเกตได้อะค่ะว่าคนรักของคุณมีการเปลี่ยนแปลงในการ treat คุณ บางคนนะคะร้อยวันพันปีไม่เคยให้ดอกไม้ ไม่เคยแสดงความโรแมนติกออกมา แต่ในช่วงเนี้ยเขาจะค่อยๆเริ่มจากการให้ดอกไม้ ซื้อของให้ในวันสำคัญ พาคุณไปเที่ยว พาคุณไปคาเฟ่ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขออะค่ะ คือคุณจะสามารถสัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้น และเขาแคร์คุณมากขึ้น เขาแสดงออกให้คุณเห็นนะคะว่าเขามองว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขานะ เขาอาจจะเคยละเลยความรู้สึกของคุณก็จริง แต่พอเขาได้รับรู้ความรู้สึกของคุณ รู้ว่าคุณน่ะคิดมากเรื่องของเขา มันทำให้คนคนนี้เปลี่ยนตัวเองเลยนะคะ เปลี่ยนไปไปเป็นคนที่อบอุ่นมากขึ้น เป็นคนที่ห่วงความรู้สึกของคุณมากขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะ เขาจะถามคุณตลอดว่าคุณรู้สึกยังไง ถ้าสมมติว่าเขาทำแบบนี้นะคะ ถ้าอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ เขาพร้อมนะ ในที่ในการที่จะเลิก ในการที่จะเปลี่ยนไปนะคะ อืม เรามองว่าความสัมพันธ์อะมันมีความเฮลตี้มากขึ้นกว่าเดิม และคุณน่ะก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นกับความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่า เออ ตอนเนี้ยคุณไม่ได้พยายามอยู่แค่ฝ่ายเดียว คุณมองเห็นว่าคนรักของคุณน่ะก็พยายามเหมือนกันในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นอะไรที่โอเคมากเลยอะ คือคุณรู้สึกว่าไม่เสียแรงในการที่จะจับเข่านั่งคุยกับคนรักถึงความไม่สบายใจในช่วงก่อนหน้านี้ คุณรู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็เปิดใจรับฟังแล้วก็เอาคำ คำพูดของคุณอะไปคิดไปปรับปรุงตัว คนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Observe ตัวคุณนะคะจะมองเห็นความต่างของคนรักได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ คนรักของคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทำให้คุณเนี่ยสบายใจกว่าเดิม You deserve love attraction นะคะ แล้วก็ passion อะไรก็ตามนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักขาดอะคนรักของคุณนะคะ เขาจะเติมเต็มสิ่งนี้ให้กับคุณจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่โชคดี คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ เขาทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นจากตอนแรกที่คุณรู้สึกว่าแบบค่อนข้างด้อยค่าตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความที่คุณโดนถูกละเลยความรู้สึกบางทีอะคือคนรักเขาไม่ได้คิดนะคะว่าเออคนเราก็ต้องการอะไรที่มันพิเศษพิเศษเหมือนกันในวันสำคัญ เช่นวันเกิดหรือว่าวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาอะกลับมาให้ความสำคัญกับคุณนะคะ ในเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองพิเศษอีกครั้งหนึ่ง แล้วความรักระหว่างคุณกับคนรักมันก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คนรักก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักของเขา คุณเป็นที่ต้องการของเขาอะอืม มันเป็นอะไรที่ดีนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์มันแนบแน่นทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีกว่าเดิม อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุดิน ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ